พี่ก้อยนะคะ วรัญญาสืบสุขนะคะ เป็น Chief Administrative Officer ของโรงพยาบาล Bumrungrad ค่ะ ที่ Bumrungrad เนี่ยมีการเก็บข้อมูลหลากหลายมากมายนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เราเจอหลักๆก็คือว่า พี่มักจะใช้คำว่าสมองกระจาย คือมีตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่ายังขาดกระบวนการในการที่จะทำให้เกิด Action Plan ในการแก้ปัญหาหรือว่า Improve Service ให้กับลูกค้าค่ะ จะทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยรู้สึกประทับใจ มากกว่าความคาดหวังได้ยังไง ใน 5 วันเนี่ยที่เราเริ่มทำเวิร์กช็อปเนี่ยวันแรกเนี่ยเราก็เริ่มขึ้นด้วยการที่ระดมคำถามให้เกิดคำถามว่า ปัญหาต่างๆคืออะไร อาจารย์เขาจะสอนว่าให้คิดซิว่า 5 why เนี่ย W H Y Y เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ทั่วๆไป แล้วก็วันที่ 2 ก็ให้เราคิดคร่าวๆว่า ลูกค้าของเราเนี่ย1คนให้สมมุติลูกค้าที่เรียกว่า persona ขึ้นมา แล้วก็ บอกว่าลูกค้าคนนี้ ถ้าเกิดจะมาใช้ service ในโรงพยาบาลเนี่ย เขาต้องการอะไรบ้าง โดยหา customer journey ไปตลอดทางของลูกค้าคนนี้นะคะว่าเขาจะต้องไปเจออะไรบ้าง แล้วก็หา customer touch point ในจุดต่างๆนะคะมาคิดร่วมกันว่า customer touch point คือตรงไหนบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะ set prototype ขึ้นมาว่า ถ้าเราอยากจะตอบปัญหาตอบโจทย์ปัญหาที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ย prototype ในการสร้าง service design เนี่ยเป็นหน้าตาแบบไหน นะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกไปทำ research ในสถานที่จริงนะคะว่า prototype ที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมัน work ไม่ work ยังไง แล้วก็กลับไปที่โรงพยาบาลแล้วเราก็ลอง test ดู นะคะพอ test เสร็จปุ๊บกลับมาถึงที่นี่ก็เอาผลมาสรุปกันว่า prototype ที่เราคิดไว้เนี่ยที่เราสร้างฝันไว้เนี่ยมัน work หรือเปล่า นะคะพอเราเห็นแล้วว่ามันก็มีตรงจุดที่ work และไม่ work นะเราก็เอามาปรับ แล้ววันนี้คือวันที่จะ final กันว่าที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ยเราจะเอามันผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง พี่คิดว่า Project Outcome ที่ออกมาเนี่ยทีมที่ดูแลในเรื่องของ Customer Service เนี่ยเขาเข้าใจลูกค้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ Outcome อีกตัวหนึ่งที่ได้ก็คือว่า tool ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรารู้แล้วทีนี้ว่าเราจะนำมันเอากลับมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง นะคะอย่างเช่นเรามี Bumrungrad Way Guidebook ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะดึงอะไรจากตรงนั้นเพื่อที่จะมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราได้ service ที่ทำให้ลูกค้าประทับใจได้แตกต่างกันไปในแต่ละแผนกต่างๆในโรงพยาบาลค่ะ Facilitator ทั้ง 3 ท่านเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเจอเวิร์กช็อปอะไรที่ดีที่สุดแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้พูดจากใจเลย เพราะว่าเขา lead เวิร์กช็อปได้ดีมาก แล้วทั้ง 3 คนเนี่ยมีความเด่นที่แตกต่างกันไป แล้วเขาเข้าขากันได้ดีเหมือนวงดนตรี trio 3 ชิ้นที่ work กันได้ลงตัวมากๆค่ะ นี่ประทับใจมากค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณ TCDC มากนะคะ เรียกว่าโปรเจกต์นี้ถ้าให้พี่นั่งคิดเงียบๆคนเดียว หรือกับกลุ่มที่ทำงานอยู่ด้วยกันที่โรงพยาบาลเนี่ย พี่คิดว่าพี่ไม่สามารถจะได้ outcome ออกมาที่มัน effective ขนาดนี้ แล้วพี่ต้องใช้เวลาในการคิดมากกว่านี้เยอะมากนะคะ แต่ว่า จากเวิร์กช็อปอันนี้ต้องบอกว่าแค่ 5 วันที่พี่เข้ามาเรียนเนี่ย พี่ได้คำตอบหมดเลย ที่ครบ loop ครบวงจรมองทุกมุม คือทำให้โรงพยาบาลพัฒนามากขึ้น มี service ที่ sustainability นะคะ แล้วก็ทำยังไงให้เจ้านายซื้อไอเดียเรา นะคะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์พี่ครบหมดภายในเวลา 5 วัน